อยู่บ้านแฟนหนึ่งวันค่ะ
อยู่หลายวันก็ได้นะ เธอมานี่ไป
ฮะ ไปไหน
ไปดูห้องนอนเราก่อนเลย
<laughs> มาถึงพาขึ้นห้อง
ห้องนอนครับ เดี๋ยววันนี้เธอต้องนอนนี่นะ เราปูลงมาเลย ไหวไหมน่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวบรรทับ
ขนอนนี่ขนอนนี่
เหมือนอันนี้ควรเป็นของเขาอะ
เอ้า ค่อยๆเดินนะคะ ชันมาก
อันนี้ของว่างเธอลองชิมดู
อืม หวานมาก มีทีวีแบบนี้ด้วยดูดิ
เมื่อก่อนมันใช้จูนสัญญาณเลย แต่ว่าน่าจะเปิดไม่ติดแล้ว
อันนี้โซนครัวมีข้าว นอนได้ปะเนี่ยโหมีรูด้วยอ่ะ
เป็นรูระบายอากาศนะครับ นี่ก็ได้ มีหมดทุกอันอะ
อันนั้นรูกลาง อันนี้รูซ้ายรูขวาเธอแกว่งให้เขา
นอนนี่นะ
มาเราอยู่ตัดผมนะคะ เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวสอง
เดทครับ
ขอบคุณค่ะ เกี่ยง
จริง
ลูกละสองบาทละค่ะ เป็นแบบเฮิร์นขนมจีนโบราณอะให้ทายเขาจะกินอะไร
<laughs> นมสด
เอาแคนตาลูปค่ะ
อ้าว อันนี้ไข่มุกที่เขาไปหามาจากทะเลใช่ไหมพี่ <laughs> พี่บอกเอออหมด
อร่อยมาก ตอนนี้เรามานั่งเล่นที่ศาลานะคะ นึกว่าเขาจะพาไปไหน
ศาลาสำหรับเดทนี่
เฮ้ยมีน้ำให้ดูด้วย นี่เขามีหนังสือให้อ่านเล่นด้วยเนี่ย
เนี่ยไม่รู้ว่าให้อ่านหรือว่าเอามาทิ้งไว้
ฟ้าเริ่มมืดแหละ ป่ะทุกคนกลับบ้านกัน